สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระโซน 99 ครับ มีแอปเป๋าตังแล้ว รับเงินอย่างไร คลังตอบให้ตามนี้ กระทรวงการคลังเผย วิธีรับเงินเดือนละ 3,500 บาท ง่ายๆของคนที่มีแอปเป๋าตังเริ่มโอนเงินครั้งแรก วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 หลังจากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการเราชนะเพื่อช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตโควิด -19 โดยเป็นการแจกเงินคนละ 3,500 บาท ทั้งหมด 2 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ซึ่งพบว่าผู้ที่มีแอปเป๋าตังก็สามารถรับสิทธิ์เราชนะได้เช่นกัน ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยแล้วว่า คนที่มีแอปเป๋าตังจะต้องทำอย่างไร ถึงจะได้รับเงิน 3,500 บาท คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 3,500 บาท มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป ข้อ 2 ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ยกเว้นว่าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ก่อนแล้ว ข้อ 3 ไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ ข้าราชการการเมือง ผู้รับบำนาญจากส่วนราชการ ข้อ 4 ไม่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาท ปีภาษี 2562 ข้อ 5 ไม่เป็นผู้มีเงินฝากเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2563 มีแอปเป๋าตังจะได้รับเงินอย่างไร คนที่มีแอปนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาลงทะเบียนอีก เพราะรัฐมีข้อมูลจากการที่ท่านลงทะเบียน เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่งแล้ว ทว่าไม่ใช่ว่าคนที่มีแอปเป๋าตังทุกคนจะได้รับเงิน ท่านต้องผ่านการคัดกรองคุณสมบัติก่อน เช็คสิทธิ์ได้วันไหน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ผ่าน www.raochana.com รับเงินวันไหน รับเงินโอนครั้งแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 โดยในครั้งแรกท่านจะได้รับเงิน 2,000 บาท ครั้งต่อๆไปจะได้รับเงิน 1,000 บาท จนครบ 7,000 บาท หากไม่ได้รับเงินในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ต้องทำอย่างไร หากท่านไม่ได้รับเงินในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ท่านจะได้รับเงินที่ทบในอีกสัปดาห์ 1,000 บาท เช่น หากท่านได้รับเงินในครั้งแรกในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ท่านจะได้รับเงิน 3,000 บาท จากนั้นก็จะทยอยโอน 1,000 บาท รับเงินผ่านช่องทางไหน รับเงินผ่านแอปเป๋าตัง โอนเงินให้ทุกวันพฤหัสบดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าว จากสถานีข่าวกระทรวงการคลังมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสาระโซน 99 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ